สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้เจลาก็ได้ ไปซื้อของที่ร้านค้านะคะท่านผู้ชมเขาก็บอกว่า หุ่นที่แปดของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะให้โชคคนถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมานี่นะคะแต่ แอดก็อัดที่แม่ค้าพูดไม่ทันนะคะแอดก็เลย จะตามหาหุ่นที่แปดของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เพื่อจะ เสี่ยงโชคมาฝากท่านผู้ชมนะคะบอกว่าอยู่ในถ้ำนะคะท่านผู้ชม เพราะว่างวดนี้อาจจะเป็นของเราก็ได้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะมีแต่ถ้ำเลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปตามหาหุ่นที่แปดกันนะคะ เขาบอกว่าหุ่นที่แปดนั้นอยู่ในถ้ำนะคะเป็นหุ่นของแม่ผึ้ง พุ่มพวงดวงจันทร์งวดที่แล้ว เขามาขอได้สามตัวนะคะท่านผู้ชมแล้วเขาก็เลยโทรไปบอกลูก ของเขาเขาไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ เขามาขอได้ หกศูนย์สามงวดที่ผ่านมานะคะแล้ว เขาก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ฟุกถูกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะตามหาหุ่นที่แปดนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมเจอแล้วค่ะหุ่นที่แปด เขาบอกว่าหุ่นที่แปดอยู่ในถ้ำค่ะท่านผู้ชม มาเจอแล้วค่ะท่านผู้ชม มีแต่ถ้ำเลยนะคะท่านผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆสิคะ คงจะศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะถึงได้มาอยู่ในถ้ำ น้อยนักน้อยหนาที่จะมีคนรู้ นี่มาถึงแล้วค่ะหุ่นที่แปด เจดีย์อนุสรณ์ของราชินีนักร้องลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ก็เอามาไว้อยู่ในถ้ำนะคะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ อุ้ยมีคนมาขอเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม นี่เด้อพี่น้องพี่ป้าพี่น้อง ก็รอก่อนนะคะท่านผู้ชมก็มีคนเขา เข้าไปขอกันอยู่นะคะเป็นถ้ำเล็กมากนะคะก็ชมบริเวณรอบๆกันก่อนนะคะมีแต่ถ้ำเลยค่ะท่านผู้ชม ข้างในนี้ก็จะมีหุ่นที่หกกับที่สิบอยู่ข้างในนี้ก็มีนะคะ แต่เขาเน้นเลยนะคะท่านผู้ชมย้ำเลยนะคะว่าหุ่นที่แปดให้โชคถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม เขากำลังสร้างถ้ำเลยนะคะก็มีพระพุทธรูป ก็แสดงว่าจะแม่นจริงๆนะคะท่านผู้ชมก็มีผู้คนมาขอกัน เดี๋ยวแอดจะเข้าไปนะคะเดี๋ยวให้คนเข้ามาก่อนเข้าไปหลายคนไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม เจ้หล่าก็จะจุดธูป ขอเปิดทาง เข้าไปกราบไหว้แม่ผึ้งหุ่นที่แปดนะคะ งวดที่ผ่านมาเขาก็ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะคะ วันนี้เจ้หล่าก็จะจุดธูปบอกให้แม่ผึ้งช่วยดลบันดาล ขอโชคขอลาภให้กับช่องเจ้หล่าชาแนลด้วยนะคะ เพื่อจะแบ่งปัน เอฟ ซี กันในงวดวันที่ หนึ่งมีนาสองห้าหกสี่นี้กันทุกคนนะคะ จะพาท่านผู้ชมเข้าไปนะคะ หุ่นที่แปดนะคะเนี่ย
ของเจ้าของไทยเหรอบ่
หุ่นที่แปดนะคะ ท่านผู้ชมหุ่นที่แปดเลยนะคะ
จะเริ่มไทยมาเดี๋ยวถึงแล้วก็จบ
ก็เป็นถ้ำ ไม่ใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมเป็นถ้ำเล็กๆนะคะ ก็จะมีหุ่นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ท่านผู้ชมโอ้ยขนลุกเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ
ไทยมาที่ใส่ผมลุกที่ใส่เป็นไทยตัวตอนที่ตกสุดท้ายมาเดี๋ยวเดี๋ยวหาหน้าที่
นี่ค่ะท่านผู้ชมหุ่นแม่ผึ้งที่อยู่ในถ้ำหุ่นที่แปดที่เขาบอกว่างวดที่ผ่านมาแม่ผึ้งได้ ให้โชคคนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ ท่านผู้ชม และวันนี้แอดก็จะมาขอโชคลาภจากหุ่นแม่ผึ้งนะคะ ก็จะมีไหให้ล้วงนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย ก็เดี๋ยวแอดขอกราบไหว้แม่ผึ้งก่อนนะคะ ก็ขอให้แม่ผึ้งพุ่มพวงช่วยดลบันดาลให้แอด ช่องเจ้หล่าชาแนลก็ได้ล้วงไหให้ ตัวเลขออกมาตรงๆให้แฟนเพจได้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ ท่านผู้ชม ก็แล้วแต่โชคของแต่ละบุคคลนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวแอดจะล้วงปิงปองแล้วนะคะ ท่านผู้ชม จะล้วงไข่ ได้ขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ได้เลขศูนย์แล้วค่ะ นะคะ ก็ขอให้แม่ผึ้งช่วยดลบันดาล หยิบลูกปิงปองใส่มือแอดด้วยนะคะ ลูกที่สองได้สามค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เรามาเอารางวัลที่หนึ่งกันนะคะ ท่านผู้ชม ก็ขออีกตัวหนึ่งนะคะ
หนึ่ง
หนึ่ง ศูนย์
ศูนย์หนึ่งเอ้ยศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง ก็แล้วแต่โชคของใครของมันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แอดก็จะไปจัดจองหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเผื่อได้รางวัลที่หนึ่งเหมือน ผู้ที่เขามาขอโชคในงวดที่ผ่านมา ก็ขอให้แม่ผึ้งช่วยดลบันดาลขอให้ลูกเพจ ของช่องเจ้หล่าชาแนลก็ได้ถูกรางวัลที่แม่ผึ้งได้ดลบันดาลลูกปิงปองให้ ด้วยเถิดสาธุ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมออกไปดูบริเวณข้างนอกนะคะ ก็จะมีหุ่นแม่ผึ้ง อีกหลายหุ่นนะคะ อยู่ในถ้ำเช่นกันนะคะ ก็จะพามา ดูในถ้ำนะคะ ท่านผู้ชมก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยนะคะ ที่กำลัง ทำขึ้นมานะคะ และก็จะมี หุ่นแม่ผึ้งที่ นำมาไว้ในถ้ำนะคะ ก็เป็นหุ่นที่สวยมากนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชม เดินรับชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆปังๆโชคดีกันทุกคนในงวดวันที่หนึ่งมีนานี้กันทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเจ้หล่าชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ